ล้อของเลนโซ่มันจะระบายความร้อนได้ดีผมสายรูดด้วย
รูดคือยังไง
เรื่อง ผมไม่ใช่สายย่อก็คือผมสายรูดก็คือซัดเต็มที่
คือเน้นใช้งานจริงๆอ่ะ
เน้นใช้งานจริงๆรูดไม่หยอด
เจอลงเจอหลุมรูดหมด สวัสดีพี่ๆชาวบรรทุกหนักครับวันนี้เราเจอ Revo คันหนึ่งต้องบอกกันว่าหลายคนคงรู้จักเขาแน่นอนนะเก่งก็นี่เลยวันนี้เจอเขาเรียวๆเลยครับโอ้โหขนของแบบน่าจะเป็นขี้เลื่อยเท่าที่ดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างแล้วที่สำคัญเขาใช้ล้อไรเดนด้วยนะครับไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห แนะนำตัวเลยครับ
ผมเก่งสุริยาครับผม
อ่ะเอาแล้วข้างๆอ่ะ
ลูกชายครับผมน้องกายน้องกาย
น้องชาย
น้องชายน้องชาย
หน้าเหมือนกันเลยนะ
คานตามกันมาเลย
อ๋อคาตามกันมาเลยนะครับรถน้าเป็นรุ่นอะไร
Revo สองจุดแปดตัวห้าเกียร์
ตัวห้าเกียร์ขนอะไรมาเนี่ย
อ่าฮะ ขี้เลื่อยครับผม
ขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยขี้กบ
อ้าวแล้วพวกนี้พวกขี้ขี้เลื่อยขี้กบนี่เขาไปทำอะไรอ่ะนะ
เชื้อเพลิงครับผม
เชื้อเพลิง
ส่งเชื้อเพลิง
อุ้ยแต่ข้างหน้านี่เป็นไฟเดิมปะ
ไฟแปลงมาครับผม
ไหนดูดูข้างหน้ากันหน่อย
ไม่เหมือนใครครับผม
เฮ้ยอ๋อเพราะว่ามันมีสติกเกอร์ตรงนี้
ใช่มีคันเดียวที่ไม่เหมือนใคร
อ๋อพาม
ครับ
อ่าคันนี้ก็แปลงไฟมา
แปลงไฟมาจากชิดอะไรยนต์ชลบุรี
อ๋อของก็ดีอะนะ
อ่าของก็ดีของก็ดี
ล่าสุดนี่ไปบางแสนนี่ก็หวดกันใหญ่เลย
ได้มาหลายรุ่นเลยของชิด
อ่า
จากกล้องล้อซิ่ง
โหนะมีมีไวนิลด้วย
เด่นไหมเด่นไหม
เด่นเลยอะ
เด่นเลยไม่เหมือน
จ้าบหลาย
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครของน้ารถน้าทำอะไรไปบ้างครับสำหรับการขน
อืม
ขี้เลื่อย
ก็มีคอกสั่งทำพิเศษจากช่างบึ้งนะฮะเป็นหัว สีไทเทตัวเป็นเหล็ก
อ่า
คอกพิเศษตัวนี้
หลังนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ห้ากว่า
ห้ากว่า
ใช่ครับผม เอ่อคอกของช่างบึ้งนี่จะผมจะสั่งพิเศษก็คือจะมียัดไส้นะฮะ ยัดไส้สามไส้เลย
มีไส้อะไรบ้าง
อ่ามี วานิลา มีช็อกโกแลตแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีเอ่อสี่หุนหกหุนอยู่ในนี้
อันนั้นไอติม อ่า
เป็นเสาตั้งตัวนี้จะยัดไว้หมดเลยเพื่อความแข็งแรงช่างบึ้งจัดให้พิเศษเลยตัวนี้
อืม อ๋อก็คือให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่คือเวลาเหวี่ยงเวลาเพราะมันค่อนข้างสูง
อืมอันนี้มันพับได้ปะ
พับได้ครับผมเวลารถเปล่าวิ่งปกติก็พับลงมา
อ่า
คอกตัวนี้จะกว้างเป็นพิเศษก็คือจะกว้างสองเมตร อ่าแล้วก็ความสูง ชั้นล่างนี่อยู่เมตรห้าสิบ
อ่า
ต่อขึ้นไปอีกเมตรยี่
อ่า
เป็นคอกพิเศษ
เป็นข้อพิเศษ
ใช่ถ้าไซส์ปกติธรรมดาที่ช่างบึ้งทำก็จะเป็นแค่เมตรเจ็ดสิบห้ากับเมตรสามสิบห้าความสูง
อ่าแต่อันนี้ก็คือถ้าแบบไม่ได้ใช้งานก็พับลงมาเก็บได้
อันนี้เป็นตัวพิเศษ ใช่ครับผม
อ๋อมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านไม่นุ่งไม่น้อยไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
<laughs> พาม เออแต่แซมเลดดูถ้าล้างนี้สวยเลยนะ
ใช่ใช่ผม
แต่อันนี้มันเลอะมันเขอะไปหน่อยเพราะว่าใช้งานจริงๆ
อันนี้ ช่างบึ้งเขาจะเล่นเล่นลายหัวให้เราให้เหมาะสมกับสีรถ
อ่า
ให้เหมาะสมกับสีรถ แต่ละคันจะสีไม่เหมือนกันเขาก็จะ แลบลายให้เราไม่เหมือนกัน
อ่า
เขาจะคุมโทนสีให้เราด้วย ฝากไว้ด้วยครับช่างบึ้ง
อ่าช่างเบิ้งไหนดูภายในหน่อย
โอ้โหภายในอย่าไปดูเลยรก
จริงป่ะ
จริงรกจริง
เออใช้งานจริงว่ะ
รถใช้งานจริงครับผมไม่มีอะไรครับผมพิเศษคือคันเกียร์
เออ
อย่านะเดี๋ยวดีดมากอกมานะคันเกียร์ผมอ่ะ
<laughs> โอ้มันก็โอ้มันก็คุ้นมืออยู่เว้ย
<laughs> อืมโอเคครับผม
นะครับ ใช้ล้อไรเดนมาตัวนี้เป็นขอบเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับผม
สิบสี่ทำไมถึงเลือกใช้เป็นขอบสิบสี่อ่ะ
เอ่อผมวิ่งสายสั้นไม่ได้วิ่งสายยาวก็สิบสี่
อ่า
มันจะเหมาะกว่า
แล้วก็มันพอดีซุ้มด้วย
พอดีซุ้มแล้วก็ เป็นล้อของเลนโซ่มันจะระบายความร้อนได้ดี
อ่าตัวนี้ขนที่ก็สี่ตันมีปัญหาอะไรไหมสี่ห้าตันเลยนะ
ไม่มีครับผมเรื่อง เอ่อผมสายรูดด้วย
รูดคือยังไง
เรื่อง ผมไม่ใช่สายย่อก็คือผมสายรูดก็คือซัดเต็มที่
คือเน้นใช้งานจริงๆอ่ะ
เน้นใช้งานจริงๆรูดไม่หยอดรุ่นนี้
เจอลงเจอหลุมรูดหมด แล้วเจอปัญหาอะไรไหม
ไม่เคยนะเรื่องน็อตเรื่องอะไรก็เราต้องดูแลให้มันถึง
อ่า
นะดูแลอยู่เสมอ
ก็คือย้ำน็อตบ่อยๆ
ย้ำน็อตบ่อยๆแล้วก็เวลาเราไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเองเรื่องน็อตเรื่องอะไรอย่าไปให้ช่างดูแลฝากไว้นิดนึง
อ่า
อืม
นี่ช่วงล่างนะทำอะไรบ้าง
ช่วงล่างก็เสริมหกตันทำแหนบหกตันจากร้านปีชามา แล้วก็
อืม
ชกไขว้ ปกติทั่วไปครับผม
แหนบกี่แผ่นนะนะ
แหนบให้มาเจ็ดเจ็ดหรือแปดแผ่นเนี่ย <laughs> จำไม่ได้
อ่า
แล้วก็มีชกไขว้
อ่า
แกนยี่สิบทั้งหมด
เออโอ้โห คือขนได้ระบายเลย
สบายเลยสักห้าหกตันอย่างเงี้ย แต่ไม่กล้าขนเยอะขนาดนั้นครับผม รถรถใช้งาน
<laughs> รถใช้งาน
โหดไปหน่อย
แหมเราก็ขึ้นเหนือล่องใต้อยู่เหมือนกันนะ
ก็ไปไปไปทั่วเหมือนกัน
<laughs> นี่การรับประกันล้อ Giant นะครับหรือว่าไรเดนรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีนะครับสี สอง ปีนะฝากวาร์ป Facebook กับฝากกลุ่มหน่อยครับ
เอ่อ เฟซบุ๊กเก่งสุริยาบัวแย้มครับผม ในวงการเรียกลุงเก่งเนาะอ่าแล้วก็ฝากกลุ่มกระบะบรรทุกหนักกับกลุ่มรั้วซิ่งบุรพาไว้ด้วย
อ่านี่
โอเคครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห